เราเห็นปลากันหรือยัง
สวัสดีครับผม
เห็นปลา
สวัสดีกันตอนเย็นครับ นี่ครับ วันนี้นัดกับน้าชัยครับ ตกปลานิล น้าชัยมาก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งครับ ผมยังไม่ได้ดูเลยน้าชัยได้ปลาหรือเปล่าเนี่ย ดูดูอู้ได้แล้วเพื่อนๆน้าชัยได้แล้วครับนี่นี่ ปลา ไซส์สวยเลย ไป วันนี้ผมก็เอาเบ็ดมา นี่ครับ ติดแนวแก้มาด้วยครับ เพื่อนๆ ไปครับลองดู โหนี่ครับเพื่อนน้าชัยได้ได้มาอีกแล้วดู อื้อหือไซส์สวยเลย นี่ครับน้ำขึ้นนะเพื่อนๆดู นี่ครับเต็มสระเลย ดูบรรยากาศ ออกจะมืดๆหน่อยนะ ค่ำนะครับ ออกจะค่ำหน่อย
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
หืม
เออมาเมีย
ตัวใหญ่เลยนะ
เป็นอย่างว่าปลาเริ่มนิ่งได้แล้ว เนี่ย นิ่งนิ่งได้แล้ว
อู้ดำปื้ดเลยวะ
อืม เนี่ย
โอ้ นี่ครับเพื่อนๆหืม
มันกินอันมันกินหญ้านะกินหญ้ามันเลยอ้วนขึ้นปลาอ้วน แต่ก่อนน้ำแห้งแล้วมันบ่อ้วน
อันนี้มันได้กินหญ้าได้กินอะไรเดี๋ยว
อืมปลาอ้วน
ไก่คนด้วยนะ
ไอ้ นี่
เอาได้เสียได้เสีย
เดียวเดียว มา เดี๋ยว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 ตอบรับตอบรับ เออเออเออ
ติดแล้ว เสี่ยงอ่ะ
แม่งเร่งเร่งอัดเราไม่เมื่อยไข่ก็ข้อกระปีเสร็จเลย
ตรงนี้อีกสองงานเนาะปีใหม่กับลอยกระทงนี่นะ
หมดจ้ะ
ต้นตัวมา
เอาตอนนี้เองลงสระแล้วเว้ย
บ้านมาแล้ว มามากระสือมาอ่ะเดินมาแล้ว
กระสือไม่หิวตอนเนี้ย
เออเสือคุณนรกกระสือมาปลดประทันเลย
กระสือไม่หิว
ปลดสองคนกับวาลินประทันเลย
ติดปะคอ
อืม
เราไปสระนั้นดูยัง
แน่เยอะว่ะ
ลงไปถึงแล้ว
ว่าเด็ดเลยเยอะทีนี้
เดี๋ยวเข้าเข้าบัว
เออเออ
เข้ากับแก้มเพื่อ จะทอดด้วย
ที่คาดถึงว่ามันกินเรียกว่าว่าตาย หรือว่าตายคือตัว
อยู่วะ
ตาย ตัวน้อย
ตัวน้อยนะ
ตัวน้อยขึ้นมาแท้ๆแบบแยกว่า
โอ้สอง
ตัวน้อยมาแยกยังแยกว่าได้แท้
อืมโอ้สองสอง
เอาไว้ก่อน ปล่อยลงไปเดี๋ยวมันมา
โอ้ตัวมันดำดีเนาะนี่นะ
อืม น้ำลึกเดี๋ยวเนาะ น้ำลึกแต่ตอนน้ำมันให้ตัว บ่ดำ อย่างนี้ ได้เนี่ยคาดอ่ะได้กับตัวเล็กเนี่ยคาดเลยแต่ตะเกาะ ปึ๊ดไปเลย ย้อนไกลๆนี่นะมาเนี่ยพวกวนใหญ่มาแล้วดินะก็กินไหมนะ
อืม โอ้ยเมียเบิด
วนใหญ่ บุยขึ้นมาแล้วนี่ ว่า
นั่นนะใส่เอาอาหารมาวางไว้มึงนี้ดิ
เออ มันบุยบุย มาแล้วว่าใหญ่มาแล้วว่าปีแล้วปีนี้ เวลานิ่งๆ
อยู่ดินก็ดึงปุ๊บเลยเนี่ย
เออได้เอาค้างไว้สักไว้เนี่ย
ดีปึ้งเลย
กระเด็นเลย ฟงกระเด็นไปซื่อๆปังก็ตกไปพูน
บ่มียอกบ่มีหยังเลย
บ่
ดึงไว้แท้ๆเนี่ยเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเลยนะ
เออลาก เออ ลากบึดกระเด็นปึ๊กไปเลยอ่ะ หันได้ตั้งหลัก
คุบคุบประฐานลงซ่าเลยนะ
บ่ เออมาอยู่ที่เดียวล่ะมานั่งอยู่ที่เดียวล่ะ อยู่ที่เดียวล่ะ
เออ
ปึ๊กไปเลยล่ะบ่ได้จับขันเบ็ดอ่ะ บ่ลอยโดดเนี่ยโดดเนี่ยก่ออยู่ปานป่าบวนก็กระเด็นไปทางไกล
โดนประฐานแล้วนะ
เออบ่บ่บ่ลงไปแล้วเนาะ
เออ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ของซีไกลงอยู่เนี่ย
เออขาอยู่นี่ก็โดนนำอยู่นะไกลๆมอๆเนี่ย
เออพออยู่พวกกระเด็นไปตั้งไกลข้ามต้นกระถินไปที่เด็
เออ
เวียงไก่อะ ปักไปเลยอะ โดดแน่โดดแน่ขอขันเบ็ดยังผสมแท้ขอว้ายบ่ไปละ
ปากกาโดนนำมันเนี้ย
เออลึกเนี้ย ใจนั่นจะยิ่งอยู่เด็ดขันเบ็ดฟูอยู่พักหนึ่งเนี่ยดึง
จะมอมตะไส้ อ่ะหอดรอบแล้ว
โอ้ สองคนอยู่นี่เนี่ยเนาะ
แยกไปแล้วเด็ก
เอาแยกไปไหน
เนี่ยไปกับแกมหรือกับข้าวเหือะบ่เอ้ยกับข้าวหรือกับแกมเหือะก่อน
มาแล้วก็ไปแล้ว
อืม
มันทึก ควงไปคืออะไรมันทึกโบเด้อ
อ๋ออ๋อดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้ว
โอ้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  โอ้ไปทางนู้นแล้ว โอ้ตัวเท่าซ่องอยู่เนี้ย
สอง
เดี๋ยวแล้วเพื่อนๆ ตัวดำปึ๊ดเลย เออกำลังดีเนี่ยรุ่นเนี้ย
เออลูกนี้นะอะไรดี
อืม
อันตากแดดกำลังทอดกำลังกรอบเนาะแทดีๆเนาะ
เออ
ของ
โบ
กำลังดีรุ่นนี้
อืม
ของตาตัวน้อยโฮสสองตัวทีเดียวนะเนาะ ขึ้นมาหนึ่งเนี่ย
เมื่อกี้ที่ขึ้นมาสองตัวแล้ว
เอออ้านี่นี่ก็น้อย
ที่ติดครัว เนี่ย แต่มันอ้วนดีเด้ป่า
เอาไว้ก่อน
อยู่หรือว่า มันเป็นเบ็ดเก่าผมบอกค่อยขม เนี่ยมันรักก็ฟังก่อนนะ
ลาก
ดูป่ะ
ถ้ามันลากไปก็เออ ออกไปแล้ว
โอ้
เออ
โอ้ไปนู่นแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอ้
เออ ได้
โอ้ยไงอยู่
ดีดีมาเข้าฟังอ่ะเนาะเออ
โอ้
เข้าฟังบอกเข้าไปย่า
ใสสวย
เ
ใสสวยเลยครับเพื่อนๆโอ้โหตัวดำปึ๊ดเลย
นี่ย เนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
ดูครับดูปลานิลตัวนี้ครับอือยังอ้วนครับ สองแต้มครับ
ว่ามาเกาะหญ้าโพงเนี่ยเนี่ยไหน
สองแต้ม
มาเกาะหญ้าโพงตรงนี้ ลงไปลงไปกดที่ปลาอีนี่
บนนี้เหรอ
พงดงเลยอ่ะ
บนถัดตั้งหลักดิ
เออมันมันยืนอยู่ที่เดะแต่ลอยอยู่ข้างละ เดือดข้ามไปนี่ ตกไปอยู่ล่างวะ ไกลจัง เอาไปติดบ่
ติดแล้วตุ้ม
ดึงสายไปเป็นแล้วเนาะ
ใส่ดึงหน้าใส่ล่างดึงหน้าใส่ล่างอยู่นะ อ่านบ่ละ
อืมเกาะขนาดนี้จะหลุดได้ไง
เนี่ยเดี๋ยวไปเอา
ดูแล้วตัวดำดียัง
ไปเอา
ยังงามนะอ้วนน่ะ
ทางล่างห้องกันนะ
เอาข้างไป
มาอีกหนึ่งครับทุกคน เพื่อนๆมาอีกหนึ่งตัวดำปึ๊ดเลย ใส่สวยๆสามแต้ม เป็นปลาน้ำขึ้นใหม่ครับเพื่อนๆน้ำเต็มสระเลย บกลัวหรอกเปิดหน้าล็อกไว้แล้วบกลัวบกลัว อ่ะ มา อ้าวอีกเปียกหนึ่ง
จะได้จังได้
อู้ดึงแล้วดึงแล้ว
วันนี้
นี่นะ
หนึ่งแล้วหลุดแล้ว อันนี้
วันนี้
ดึงเพลง
โอ้วนปุ๊บ
เป็นไง
มีตัวใหญ่ไหม อาหารล่ะ
อืมใส่กันแหละ
ดิดน้ำใส่จักหน่อย
อืมน้ำน้ำปลาเนาะ อันนี้แห้งกันสักถึงพอกง่าย
อืมมัน
อืมอย่างเดียว
โยนไปตั้งแต่ก็กินเนาะแต่ใจ <laughs>
แต่โยน
ปลาเล่นไปเล่นไปเว้ย
แต่โยน
หาตั้งนานแล้วเนี่ยมันบ่กินจักเทียเนี่ย
แต่โยนไปทางใด
เออ ตาใจโยนไปได้ปลาเล่นไปไงนะ
เนี่ย มาขึ้นมา
ติดแล้วเหรอ
เนี่ยยัง
เนี่ย
เอ้า
ติดแล้วเดี๋ยวนะ
ปาด
ตัวน้อย
ว่าแล้ว
รักรักกินอยู่เราเรามุมกินมาได้เต้ กินก่อน
ตัวน้อยตีครับ ปล่อยครับตัวนี้ปล่อย <laughs> แต่มันอ้วนนี่จัง
หมูไส้มีแต่ขี้
ได้ มันได้กินหญ้ากินอย่างเนี้ยบอสทุกทีมันจะมีแต่หัวนะ แต่อันนี้มัน ช่วงลำตัวช่วงอะไรมันอ้วนอยู่ คำละ
เอาละ
อืม
จักรยาน
ถ้าเกิดรอบนี้ไม่กินก็เก็บแล้วครับเพื่อนๆ คำแล้วครับเนี่ย ได้อยู่ครับสี่ตัวห้าตัว น่าใช้ลงไปอีกแล้วหนึ่งรอบ พอได้เป็นกับแก้มกับข้าวครับ แต่จะเน้นไปทางกับแก้มมากกว่าครับเพื่อนๆ
เอ๊ะมันเฮ็ดอะไรได้วะซีตัวนี้
ต้มแล้ว
เนื้อมันอยู่นึ่งบ่
สดน้ำจ้ะ
หนึ่งละ
อืมแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้ม
เออหนึ่งอะไร
ต้ม เอาไปตองลองพื้นแล้วก็นึ่งเดี๋ยวนะเปื่อยอะตัวบ่ใหญ่
อืม นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับเพื่อนๆสี่ตัวครับไซส์สวยอยู่ นี่ครับน้าชัยยังตกอยู่เลย ค่ำแล้วครับหกโมง เดี๋ยวครับกี่หกโมงเท่าไหร่เนี่ย โอ้หกโมงสี่นาทีนึง ค่ำโคตรไวเลย
หนาว
มือตึ๊บเลยยังก็นึกว่ามันอีกเก็บทุ่มแล้วก่อนนะ
หน้าหนาวเข้าหนาวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ เริ่มค่ำแล้วครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ